คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ GOAL7x นะครับเว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์ที่ดีที่สุดมาแรงที่สุดในตอนนี้นะเว็บเดียวครบจบทุกอย่างนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสดนะครับสล็อตนะครับหวยเราก็มีนะครับ ลองดูนะโปรโมชั่นต่างๆก็เยอะแยะมากมายนะครับใครสนใจสมัครดูที่ผมปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ @go7x นะครับผมไปครับคลิปนี้ไปลุยกันที่ค่ายโจ๊กเกอร์ดีกว่า โอเคมา ตอนนี้มี PG มาแล้วนะครับ เฮ้ย เจิม PG ดีกว่าว่ะตอนแรกว่าจะเอาโจ๊กเกอร์นะครับ PG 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 เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ มีโหมด demo ด้วยนะใครสนใจมาลองทดสอบฝีมือก็เข้ามาดูได้นะครับ คลิปนี้มีทุนอยู่ 3,000 จัดกันไปที่ เปิดประเดิมกันที่เกม Bikini Paradise แล้วกันนะครับตามล่า 5,000 เท่า มา 5,000 เท่านี้ต้องเข้า free game นะแล้วก็วายมาทุกแถวนี่ครับ ดูอะไรจ่ายไหมไม่ต้องดูหรอกเนาะ น่าจะคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับเปิด เทอร์โบแล้วก็ bet 25นะครับไป30บวชมาก่อน scatter 3ตัวแค่นั้นนะครับ แค่นั้นแต่เนี่ย ถ้ามันจะไม่มามันก็ไม่มา2ตัว3ทีติด จะมีปัญญาได้กับเขาไหม 5,000 เท่า มันมีคนเคยได้นะ ซึ่ง มันต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ1 ในล้านเหรอ ถึงจะได้ เอ้ยกระตุกกระตุกเล็กน้อย2ตัวอีกแล้ว เฮ้ยจะหมด1,000แล้วเนี่ย โอ้โห รอดไหมวะ เอ้ยดอกนี้บิ๊กบินนะครับ จิ้มไปมันแค่คูณ2นะเสียดายมากนะครับ ไอ้2แถวนี้มันไม่เต็มอ่ะถ้าเต็มนึงได้เลิก ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ155 บวช scatter มาหน่อย เอางี้เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวเร่ง speed คลิปไปตอนที่ได้เข้า free game แล้วกันเนาะแต่จังหวะนี้มาอีก215นะครับไป Big win อีกรอบนะครับ630แต่ free game ยังไม่มา scatter ยังไม่ลงนะครับ3ตัว กลับมา 2,900 2,800 นะ ไปเร่ง speed คลิปไปกันต่อครับ
A few moments later.
จังหวะนี้ big win อีกแล้วนะครับคูณ3นะ โบเข้าไป 1,080 บาท กำไรมาแล้วนะ500เอาไงดี600กว่าบาทเนี่ยครับ ถ้าเป็นใน free game นี่บอกเลยว่ากระหึ่มนะเพราะมันได้คูณ4นะครับ ไปอีกสักนิดไปเร่ง speed คลิปไปต่อครับ
2,000 years later.
โอเค มาสักทีนะครับเหลืออยู่แค่ 1,600 อ่ะ หมดไป 2,000 นะ มาดูกัน 5,000 เท่าจะมีปัญญาไหม แต่ตอนนี้ขอได้ตังค์ได้ทุนคืนก่อนก็พอเนี่ยครับวายวายวายเพื่อน แถมป่ะแถมป่ะแถมป่ะ วายวายโอ้โห โอ้โห เน้นๆไปดิ2รอบสุดท้ายแล้วดูมัน โคตรหยาบนะครับจังหวะนี้หัวร้อนมาก ขึ้นว่ะ ไปต่อนี่ครับ กำไรแล้วไม่เลิกใช่ไหม โอเครอบ2มาครับ แก้ตัวแก้ตัวดีๆนะเพื่อนวายเน้นๆ ขอแค่แถว2 3 4ก็พอนะครับไม่ขอ5,000 เท่าหรอก อึ๊บมาแค่แถว2ว่ะ เฮ้ยเอ้ย มันเป็นอะไรกับแถว2มากวะ เอาหน่อย2 3 4เฮ้ยกระตุกกระตุกโอ้ โอ้โห รอบสุดท้ายครับ โอ้โห โคตรหยาบหยาบมากจังหวะนี้400นี่ครับ เอาไงดีวะ เฮ้ย งั้นเอาเป็นประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ไม่ต่อละ กำไรแล้วไม่เลิกเนาะก็ไม่เป็นไรเอาไว้มาปั้นกันต่อนะครับเหลืออยู่ 1,700 ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำพูดคุยกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย